สบายดีป่าลุง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกับช่องน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามแรงๆบ่ได้ลงขี่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยนอก เกือบตาย สบายดี ปิ่นหนามาพี่ สบายดีก้มลงพร้อมติล่ะ เกี่ยวหญ้า เกี่ยวหญ้าให้อีโบ เกี่ยวหญ้าให้งัวก็เป็น สบายดีมึงดูฮะ สบายดี
สบายดีพี่น้อง
หาม มาเกี่ยวหญ้าสุไปเกี่ยวผักแม่ใหญ่ หัวข่าแม่ใหญ่มันกำลังเกิดยอดนะ บ่ได้หลักยอดข่าแม่ใหญ่ไปหนึ่งเว้ย มา ผักหอมแม่ใหญ่นะ มีแต่เครื่องปลูกเต็ม เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้า สบายดีมึงดูฮะ สบายดีงามๆมึงดูฮะ อย่าหมุนเข้าไปนะแนวนั้นนะยันต่อยันแตนน่ะนะอุ้ย นั่นน่ะก็หมุนเหยียบก็ไผ่แม่น่ะล่ะเอ้ย หน่อไม้แม่ใหญ่เป็นยอหน่อแล้วเด้ปีนี้ อย่าเฮ็ด เครือยานาง ผู้ผู้เกี่ยวหญ้าซอยอีพ่อผู้ นั่งลง เกี่ยว อืม อืม
เตียงว่าตัวนั้นบ่ได้เกี่ยวแล้วนี่ล่ะซะ
เบี้ยผักอีตูไทยหลาย เบี้ยใบกะเพรา เอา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  เอา เอา เอาเกี่ยวเกี่ยว เกี่ยว อืม อืม อันลูกนั่งดีๆมึงเนี่ยนะแนวน่ะกะกึกไปโลดโอ้ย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 มึงนี่แนวน่ะกะนอนแนวน่ะกะนอนโอ้ยมันคาย ลูก นี่ลูกเอาหยาไปเอาไปให้อีพ่อนี่ ไปใส่กระสอบ อ้าวลมคุ้มอีกแล้ว
มากระสอบมีอยู่นี่เห็นอยู่ที่ใส่กระสอบนี่ แล่
คุ้มในหันนะเว้นแน่คุ้มในตีนนะเว้น โอ้ เว้น เว้นคุ้มหนึ่งพอยังคุ้มหนึ่ง อย่าหมุนเข้าไปนะลูกนี่ นี่ ลกออกแต่หัวจังไข่แต่เบี้ยใบกะเพรานี่ อันนี้อะ เบิ่งในตี้ยางนะ เอามาให้แม่เกี่ยวนะ เอามาให้แม่ถือไว้เกี่ยวนะมา ลมคุ้มนั่นนะ เว้นออก อย่าเหยียบใบกะเพรานี่นะนี่ต้นใบกะเพรานี่พระอีตู่ไทยนี่ แม่นพัดใส่หอยใส่ปูใส่ปลาโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จังแม่นสิไปไสเด้ ถูไปเฮ็ดของแม่ใหญ่เด้อหาแม่ใหญ่หายหัวเด้อ พี่พี่มาพี่แม่สิตัดต้นกล้วยให้นี่ แม่สิตัดงากล้วยให้เอาไว้ เอาบ่ มาแม่สิเอามาเกี่ยวนะ ตัดงากล้วยห้องนั่งเนาะ นั่ง นั่งลงอืม โอ้มันได้หมองนั่งคักอะลี อืมสบายใจเสริมบัดนี้อ่ะถูหญ้างามๆเบิ่งบัดนี้ ถูหญ้ากราบลงเบิ่ง สบายดีสบายดีแหละกราบลงเบิ่ง โอ้ยอ่ะยกขึ้นบัดนี้ยกมือขึ้น อย่าเฮ็ดนั่นน่ะกูเฮ้ยมันก็ขาดตัว มันสินั่งได้จักวิ แนมหนามาเบิ่งดูค่ะหนาคนขี้ดื้อนะ แนมหนามาเบิ่ง แนมมาเบิ่งหน้าน่ะ กินใบตองกล้วยพร้อม ยืนดีๆ ปิ่นหน้ามาหาแม่พี่ อ้าว ขึ้นนะล่ะแต่คุมนะยันงูยันเงี้ยวนะ นี่ก็ได้มองหนังซ้ำ โอ้ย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 ย่ำเฮนกว่านั้นเนี่ย
ข้างขึ้นมายังเดียว ไปไป เนี่ยก็ข้อนะ
ไปเด็ดมาให้ยังผักแม่นะ บอก เออคนเฮานี่เนาะ อย่าเกี่ยวผัก หมุนไปละเหยียไปอีกแล้วกอไผ่นะ บ่ใหญ่จักเถื่อดอก ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปถิ่มในใส่ละเกี่ยวนะ ให้เสียงดู พอมหัวเสียงเกี่ยว เห็นบ่ลูก เห็นบ่ เห็นบ่ ในใส ในใส โอ้ยใบมักผีกได้นั่นได้ มาหาพี่ทางไหนพ่อพี่
หาหยัง หาหยัง ฮะ เกี่ยว บ่เกี่ยวไผ เกี่ยวไผ เอา
มามาอีแม่สิพาไปเก็บผักอีตู่มาให้แม่ใหญ่นี่ มาไว้ ในใช้เกี่ยวบักหลานะ พี่พี่พี่ เฮ้อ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  อืมเบิ้งสิตีมือคนหน่อยเบิ้ง เบิ้ง อย่าอย่า อย่า ไม่ใหญ่สิห้าอย่าเฮ็ด อย่าเอาเกี่ยวนี่อะ เฮ็ดอะไรเอา ถูหญ้าเอาเอาไว้ ถูหญ้าเอาสิตัดงาตองให้นี่ เอาบ่นี่เอาไปเห็ดม้าขี่อยู่นอกเนาะ
อืม ฮะ
ไป ไปแม่ออกเห็นม้าให้ขี่อยู่นอกปะ ไปออกมา ไปเห็นม้าขี่อยู่นอกมาไว้ มาไว้ ขี่ม้ากระเดิบกระเดิบไว้ไว้ ขี่ม้ากระเดิบกระเดิบเนาะ ลาเด้อป้าลุงพ้อกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดรับชมหน่อยเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเออเออ